ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ทุกคนหลับตาลงนะคะ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายมาอยู่ที่นี่ มีหัวใจและร่างกายของเราที่จะเดินมา เพื่อจะแสวงหาความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจ ด้วยท่าทีที่เหมาะสม เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ ด้วยการร้องเพลงนมัสการและฟังพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าทีทุกหัวใจที่จะสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ในช่วงต่อไปขออัญเชิญพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งได้กล่าวว่า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เป็นการดีที่จะร้องเพลงถวายสดุดีแด่พระเจ้าของเรา เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา และบทเพลงถวายสรรเสริญก็เหมาะสม ในช่วงต่อไปเป็นการนมัสการพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้นำนมัสการ ผู้นำนมัสการขอเชิญ Pondsila Church เสียงร้องเพลงค่ะ
ท่านที่รักทั้งหลาย ขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ด ขอให้ทุกคนยืนขึ้นค่ะ
ทรงรักฉันมากมายทุกวัน และยามจะนอนหลับฝันพระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำลังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ ทรงรักฉันมากมายทุกวัน แม้ยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา
พระเจ้ารักฉันทุกวัน
พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำลังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลา ไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำลังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลา ไม่เคยทิ้งฉันไป ทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำลังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลา ไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลา ไม่เคยทิ้งฉันไป
คำพยากรณ์ของผู้ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า และทราบถึงพระปัญญาขององค์ผู้สูงสุด ผู้ทรงเห็นนิมิตขององค์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ได้ล้มลง แต่ตาไม่มีสิ่งใดบัง กันดารวิถีบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หก
หากเราที่สูงเพียงฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรโลกสูงสุดฤทธิ์น่ากลัวมากมายให้พระคำจะนำฉันไป พระคำ พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟังขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินได้อย่างไร ไม่หลงทางฟังพระองค์ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลหลายให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรโลกลึกสุดลึกน่ากลัวมากมายให้พระคำจะนำฉันไป พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟังขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินได้อย่างไร ไม่หลงทางฟังพระองค์ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหนฝ่าลมพายุในทะเลหลายให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไรโลกลึกสุดลึกน่ากลัวมากมายให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป
ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ ทรงเป็นที่วางใจของข้าพระองค์ตั้งแต่เป็นเด็กมา สดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ดข้อห้า
พระเจ้านำให้เราได้เจอ ผูกพันเธอและฉัน ผ่านถึง วันดีร้ายด้วยกัน ทุกวันก็เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เริ่มที่ใจเท่านั้น ให้พระองค์เป็นศูนย์กลาง และจะนำทางเราเรื่อยไป
กำลังใจ
กำลังใจที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายๆที่เข้ามา ความรักนั้นช่างมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน มันคือเหตุผลให้เข้าใจ ความรักของพระเจ้า แม้บางทีที่เราต้องห่าง ห่างแค่กายเท่านั้น แต่ว่าใจยังใกล้ชิดกัน และจะมีกันอยู่เรื่อยไป กำลังใจที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายๆที่เข้ามา ความรักนั้นช่างมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน นั่นคือเหตุผลให้เข้าใจ ความรักของพระเจ้า ใจที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายๆที่เข้ามา ความรักนั้นช่างมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน มันคือเหตุผลให้เข้าใจ ความรักของพระเจ้า ให้เข้าใจ ความรักของพระเจ้า
และพระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น มีมากเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า พร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสี่
แม้ว่าเธอเจอความทุกข์ใจ แต่เธอหวั่นไหวในใจท้อลง อย่าได้กลัว หมดหวังและท้อใจ เพราะฉันจะเคียงข้างเธอเรื่อยไป
อยู่ในความรัก
อยู่ในความรัก อยู่ในพระคริสต์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่อเสริมสร้างกัน ต่อกันในรัก ในความอดทนร่วมกัน เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู เธอและฉันมีความแตกต่าง แต่มีบางอย่างที่เรามั่นใจ เพราะพระเจ้าให้เราอยู่ร่วมกัน เพื่อเสริมและสร้างกันในพระองค์
อยู่ในความรัก
อยู่ในความรัก อยู่ในพระคริสต์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่อเสริมสร้างกัน ต่อกันในรัก ในความอดทนร่วมกัน เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู อยู่ในความรัก อยู่ในพระคริสต์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่อเสริมสร้างกัน ต่อกันในรัก ในความอดทนร่วมกัน เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู ในพระรับใช้ด้วยใจถ่อมลง ให้เราฉายแสงของพระองค์ตลอดเวลา อยู่ในความรัก อยู่ในพระคริสต์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่อเสริมสร้างกัน ต่อกันในรัก ในความ อดทนร่วมกัน เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู อยู่ในความรัก อยู่ในพระคริสต์ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เพื่อเสริมสร้างกัน ก่อกันในรัก ในความอดทนร่วมกัน เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู เราจะเกิดผลถ้าเราเริ่มต้นที่พระเยซู